มีแต่ของหวานนะคะ แต่อันนี้แนะนำเลย
นะคะ มาต่อไปนะคะ
การันตีว่าดีมากๆกรอบเลยอะ
พี่ประตูคะอันนี้ค่ะต่อไปค่ะ
อร่อยมาก
เดี๋ยว
อะไรจะพูดว่าอะไร
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
เอาใหม่สิเอาใหม่คุกมี
ปู คุกหมี่ร้านติดกระตูมสนิทเลยร้านของน้องฟีฟ่านะฮะ
อุ้ยอันนี้ดี
คือ คนเยอะมาก
ปูให้ปูแน่นมากแล้วราคาดี
พี่อ้ำรู้ไหม
หนึ่งในร้าน
ด้วย
ปรากฏการณ์
ที่ขายดี
ปูคุกหมี่คิวแรกเลยแมคโดนัลล์ไปตรงประตูหน้าห้างนะครับ
อ่า
ความ
แถวยาวไปถึงตรงนั้นเลย
ใช่
เดี๋ยวพี่อ้ำชิมให้ดูว่าปูคุกหมี่รสชาติเป็นยังไง
สำหรับเมนูปูคลุกหมี่นี้นะคะเขาใช้เนื้อปูสดๆนะต้องการันตีว่าเขาใช้ปูสดไม่ว่าจะเป็นก้ามปูหรือว่าตัวน้ำพริกปูเพราะฉะนั้นใครที่ชอบทานปูเรามาชิมกันได้ถ้าเกิดชอบทานเผ็ดค่ะน้องปุ๊กลุกกับน้องไม้แนะนำจะมีเป็นตัวน้ำพริกปูที่เป็นเนื้อปูอันนี้จะมีรสแซ่บสามารถคลุกทานเพิ่มเติมได้
ฉันกินมาก่อนเธออีกฉันเดินกินอ่ะ
นี่รวมถึงเขาก็ยังมีเป็นตัวจอปูอร่อยมากระหว่างนี้น้องไม้ลองชิมจอปูเขาอร่อยมากค่ะกล่องแดงๆที่อยู่ข้างหน้าน้องนี่เลยค่ะจอปูอร่อยมากรู้เลยว่าเขาใช้เนื้อปูแท้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ปูแบบฟรีซมานะใช้เนื้อปูสดๆอร่อย
เข้มข้นมากราคา
จอปู
ใช่
ดีด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ไปคุณกินปูไปตรงนี้แต่ถ้าคุณอยากกินเนื้อโดยเฉพาะร้านที่ชื่อว่าแสนแสบ
ด้านหน้านี้เลยค่ะ
บอกเลยนะว่าเป็น ต้มเนื้อที่อร่อยที่สุดในชีวิตมะตูมเลยนะตอนนี้
จริงปะ
คือกินไปหนึ่งคำอ่ะแทบอยากจะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำกระโดดลงไปว่ายอยู่ในถ้วยเนี่ยมันอร่อยแบบอร่อยหอมเนื้อและเนื้อแบบไม่คาวแล้วแบบน้ำเผ็ดร้อนกำลังดีนะครับสำหรับเนื้อแสนแสบ
แสนแสบนี่
เป็นหนึ่งเมนู
ยืนอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นอะหอมมาก
พี่แหวนทานเนื้อไหมคะใครทานเนื้อบ้างปุ๊กลุกระวังร้อนนะลูก
ทานค่ะ จัดมาค่ะช้อนพร้อมช้อนไหนดีล่ะ
โอ้ยร้อน
นี้แล้วกัน โอ้โห
ปุ๊กลุกกินเนื้อไปแล้วมันเป็นเอ็นแก้วอะไรอย่างเงี้ยโคตรจะเลิศแม่โคตรจะเลิศแบบโซะแบบดูขอกล้องซูมอัพหน้าคุณปุ๊กลุกฮะ นี่ไป โซะ
โหเสียงเอฟเฟกต์กำลังพอดีเลยอะเสียงซดเสียงอา
สดชื่น สดชื่นมาก แบบจึ้งแบบปังแบบปัว
โอ้โหเนาะคือน้องไม้ตาโตเลยแค่ซดน้ำนะ สุดยอด
เป็นยังไงบ้างพี่ปุ๊ก นี่อ่ะคุณจะชิมให้ดูเหรอ
นี่ชิมเนื้อด้วยโอ้โหชิ้นใหญ่มากค่ะ
นี่ดูโอ้โห เนื้อใหญ่ชิ้นใหญ่มากร้านแสนแสบนะครับ มีบะหมี่แสนแสบนะฮะ
โหเนื้อนุ่มมาก ดู
คือเนื้อนุ่มและน้ำนัวแล้วแบบเอ็นแก้วดึงกำลังดีนี่คุณไม้ โอ้ยอยากตายแล้วเกิดใหม่เป็นตะเกียบ หมั่นไส้เหลือเกินคู่นี้อ้าวเรามีอะไรกินเจ๊
ใส่หวานได้อันนี้ลองเป็นทุเรียนไหมคะ อดอิ่มแล้วเหรอ
ทุเรียนเหรอ
ทุเรียนไหมคะ
เดี๋ยวเรารอให้คุณอ้ำมาปิด
ไม่ไหวแล้วเหรอ
เดี๋ยวรอให้คุณอ้ำมาปิดทุเรียน
อ๋อได้
แต่ตอน
กินทุเรียน
รอบนี้
พูดตอนนี้ปุ๊กลุกถือเนื้ออยู่ในมือมะตูมมีเนื้ออีกหนึ่งร้านครับแม่เล็ก8ริ้วหมูหวานเนื้อเค็มนะฮะ
โชว์
ใช่ค่ะ
ซึ่งนางจะมีทั้งสองแบบนี้เลยนะฮะ
มันต่างกันยังไง
มันต่างยังไงหรอเขาขายคุณภาพดีกว่าตุงสนิทฮะใช่
อันนี้รู้อยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อต่างกันยังไงหรอด้วยคุณภาพและราคาที่จับต้องได้ที่สำคัญคือเขาเนี่ยทำสดใหม่แทบทุกวันนะร้านเนื้อเนี้ย
อยู่ตรงไหนคะ?